อยากให้เธอได้นอนหลับฝัน จินตนาการว่ามีเธอกับฉันอยู่ด้วยกันในราชวังของเรา จะมีเพียงแค่วันของเรา ผมอยากสร้างดนตรีแนว D Gerrard เขาเรียกแนวอะไรเนี่ยแจ๊ส soul แรปหรือหรือป๊อปโอเปร่าหรือว่าเอื้อนแบบไทยหรือหรือยังไงอ่ะไม่รู้แหละแต่ผมจะทำให้มันเคี่ยวมันให้มันกลายเป็น D Gerrard To a galaxy คือที่โรงเรียนเนี่ยมันเริ่มจากการที่ผมอะเป็นผู้ชายใช่ไหมแต่ผมอะมีจริตจะก้านคล้ายๆผู้หญิงเหมือนผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมผมถึงเข้ากับเพื่อนผู้ชายไม่ได้เลยผมจะแบบว่าไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงแล้วพอไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงเลยกลายเป็นโดนบูลลี่โดนบูลลี่เรื่องสีผิวไม่พอยังโดนบูลลี่เรื่องการที่เราจะเข้าสังคมหรือคบกับใครอีกพอผมโดนพวกพวกผู้ชายแกล้งเสร็จปุ๊บก็แน่นอนว่าก็ไม่มีใครอยากจะยุ่งผมก็เลยกลายเป็นถูก isolate ฮะโดนทอดทิ้งจากเพื่อนทั้งผู้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเพราะเขามองแล้วว่าเรามันตลกอ่ะเหมือนเป็นที่ระบายอารมณ์ ไม่มีเพื่อนเนี่ยเราไปที่ไหนตอนนั้นร้านเกมไปร้านเกมจนแบบมีเพื่อนนะครับที่อยู่ในร้านเกมเนี่ยแหละก็คือเป็นเด็กแถวบ้านเป็นเด็กในละแวกนั้น local local หน่อยฮะเขาก็แบบมานั่งเล่นเกมกับเราแล้วก็แบบชวนเราถามเราว่าเอ้ยทำไมไม่ไปเรียนอย่างงู้นอย่างนี้เคยเล่นยาเปล่าเคยทำอย่างนี้เปล่าเคยดูดอันนี้เปล่า ด้วยความที่เราไม่รู้เราก็เลยลองหมดเลยฮะลองเพราะว่าเราอ่ะอยากมีสังคมตอนนั้นยังเด็กยังคิดไม่ได้อยากโชว์อยากแบบอยากจะรู้ว่าเฮ้ยหรือว่านี่คือสังคมวะนี่คือหนึ่งในสังคมที่อาจจะเป็นที่ที่ที่ของเราหรือเปล่าคุณอยากเป็นคนอย่างนั้นไปตลอดเหรอผมคนหนึ่งที่ไม่อยากเป็นแล้วผมก็เปลี่ยนตัวเอง ผมเคยเป็นคนไม่ดีแต่ผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้น
ครับผมชื่อบิ๊กครับ ดูทรง bad bad แบบผมแต่
ผมกำลังหาที่ของผมอะณขนาดนั้นนะสุดท้ายแล้วผมก็มาเจอครับว่ามันคือดนตรีพอผมเล่นดนตรีคนหยุดแล้วฟังผมหยุดแกล้งผมผมกลายเป็นแบบหรือว่า เราต้องร้องเพลงนะคนถึงจะใจเย็นลงมีความสุขอะไรเงี้ยเจตนาแรกของผมอะที่ไปประกวดคือผมอยากให้ยายเห็นผมในทีวียายชอบดูทีวีมากเลยไม่สนใจอะไรดูทีวีทั้งวันทั้งวันแล้วถ้าผมก็เลยคิดในใจเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราแบบวุบลงมาอยู่ในทีวีอะไรเงี้ยท่าด้าอะไรเงี้ยให้ยายเห็นนะครับก็น่าสนใจอะไรเงี้ยผมอยากทำตรงนั้นไง
คุณคงไม่เคยเจอกับใครต่อใครที่คล้ายผม
มาทั้งทีเนี่ยจะเล่นให้ยายดูไปร้องเพลงคนอื่นก็ไม่ได้มันอาจจะเป็นความอีโก้นักดนตรีหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ผมอยากจะเล่นเพลงตัวเองเพื่อนผู้หญิงก็จะชอบมาพูดกับผมว่าเฮ้ยผู้ชายมันแย่เหมือนกันหมดมันเหี้ยเหมือนกันหมดอะไรอย่างนี้แต่ว่า ผมก็แบบอยาก proof อีกว่าผู้ชายไม่ได้เหมือนกันหมดในเพลงเนี่ยมันก็เป็นตัวผมเองที่บอกว่าเหมือนเป็นการบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วคนเราไม่ได้เหมือนใครนะดูผมเป็นตัวอย่างสิผมไม่เหมือนใครนะ
ลองจากกระวางกว้างใหญ่ไพศาลอยู่
ผมกำลังทดลองเพื่อจะสร้างดนตรี แนว D Gerrard ขึ้นมา ผมอยากสร้างดนตรีแนว D Gerrard เขาเรียกแนวอะไรเนี่ยเนี่ยแจ๊ส soul แรปหรือหรือหรือป๊อปโอเปร่าหรือหรือว่าหรือว่าเอื้อนแบบไทยหรือหรือยังไงอ่ะไม่รู้แหละ แต่ผมจะทำให้มันเคี่ยวมันให้มันกลายเป็น D Gerrard
อยากให้เธอนั้นได้นอนหลับฝัน จินตนาการว่ามีเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันในราชวังของเรา
Galaxy เนี่ย ถูกสร้างมาแล้ว และเขาสวยงามในแบบของเขาแล้ว จะให้ผมสร้างแบบ Galaxy Number two มันก็เป็นการโคลนมาก็ไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าอันเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะสร้างคอนเซปต์แบบ Galaxy แต่ว่าเป็น Galaxy ที่มี สาม part ผมสร้างจักรวาลแบบแบบ Marvel ให้เพลงเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องกัน เชื่อมต่อกัน นำโปรเจกต์นะครับ เป็น Trilogy Song Film ผมจะสร้างเป็น story original ของตัวเองที่เป็นเนื้อเรื่อง story เกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ ว่าเขามีเส้นทางความรักมันมันอันที่จริงมันคือวัฏจักรความรักฮะที่ผมสร้างอยู่
หลักของนักวิทยาศาสตร์
วัฏจักรของความรักว่าคนเราเมื่อมีความรักแล้ว เมื่อตกหลุมรักแล้วมันเป็นยังไง เพลงที่ดีเนี่ยในมุมมอง ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันฮะความดีความเลวมันมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็คิดว่าเนี่ยดี บางคนก็คิดว่านี่ไม่ดี เพลงที่ดีมันอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนตัดสิน ผมผมไม่ชอบเลยที่เขาชอบบอกว่าอะไรนะ great artist must steal อะอะไรวะ ศิลปินต้องขโมยอะสอนให้คุณเป็นขโมยอะ นึกออกไหมผมคิดอย่างนี้ เราเราไม่ไม่ควรจะต้องขโมย เราควรจะต้องคิดแล้วก็สร้างงานใหม่ สร้างสิ่งใหม่อะมาแข่งกันมันจะได้สนุกขึ้น อย่ากลัวอย่าอย่ากลัวความเสี่ยงดิ สร้างสิ่งใหม่ดิ ให้คนได้สนุกกับมันดิ ให้สนุกกับการที่เราสร้างเสียงเพลงใหม่ๆดิ สร้างดนตรีใหม่ๆ create ดนตรีใหม่ๆดิ คุณไม่มันเหรอ เวลาคุณทำเพลงอะโคตรมันเลยผมอะผมเชื่อว่าคนฟังก็จะมันถ้าเกิดพวกคุณมันกันอะ
อยู่บนรุ้งงามที่ทอประกาย ล่องลอยใจ หลุดจากพันธนาการ หลุดจากชั้นบรรยากาศ หลุดจากอุ้มมือของปีศาจ ถ้าพรุ่งนี้มีเพียงแค่เราจะเอาไหม เพราะความจริงช่างโหดร้ายอยากพาเธอหนี
ผมอะอยากทำให้เพลงไทย ภาษาไทยเลยนะ ถูกร้องโดยคนต่างชาติ ผมอยากให้เพลงไทยถูกเป็นเพลงที่ฮิตในระดับโลก ผมอยากทำตรงนั้นให้ได้ ผมเชื่อว่าแบบเมโลดี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ทำลายเส้นแบ่งของภาษา แต่ว่ามันยากอะผมพยายามอยู่ แล้วผมก็จะจะลองทำต่อไป ผมกำลังหาเมโลดี้ที่แข็งแรงมากๆ พอที่จะตีหัวคนทั่วโลกได้อะไรเงี้ยครับ ผมกับดนตรีมันเป็น หนึ่งเดียว <laughs> ผมรู้สึกอย่างนี้ผมไม่ไม่ผมไม่มีดนตรีไม่ได้แล้วอะผมคิดภาพโลกที่ไม่มีดนตรีไม่ออกเลย ผมว่าผมต้องตายแน่ๆเลย ผมอยู่ไม่ได้เลย ไม่ใช่ผมทุ่มส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว มันเป็นชีวิตผมเลยแล้วอะมันหล่อหลอมรวมกันเป็นก้อนเดียวกันแล้วว่าสถานการณ์ทุกอิริยาบถทุกบริบทของผมในชีวิตต้องมีดนตรีต้องมีเสียงเพลง ต้องมีอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับดนตรี แล้วต่อจากนี้มันก็จะจะเป็นอย่างนั้นต่อไปครับ